โอเค ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ให้ผลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ ก็การทำนายนี้เป็นการทำนายดวงกว้างนะครับ General Reading นะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ อันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ หรือ เอ่อสามารถดู เดี๋ยวโดจะทิ้งช่องทางไว้นะครับ แล้วก็ รายละเอียดอยู่ที่หน้า YouTube นะครับ อยู่ที่ตรงช่องนะครับ แล้วก็ ในกรณีว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะดูกับโดนะครับ ก็ดูกับผู้พยากรณ์ที่ท่านไว้ใจได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับ ของโดก็จะมีเพจนะครับ เพจ Facebook ครับ D O Activity ด้วยเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงที่ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะทำเป็น vlog นะครับสำหรับช่องนี้ของโดด้วยเนาะนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ถึงคนวันพฤหัสแล้วนะครับ จะทยอยทำให้นะครับสำหรับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันเนาะ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ใบแรกนะครับ Four of Cups The High Priestess Nine of Pentacles นะครับ Nine of Wands นะครับ โอเค Five of Cups นะครับ Page of Wands Ace of Pentacles นะครับ โดยจะเริ่มจาก การงานการเงินสุขภาพหรือสิ่งที่ต้องระวังในเดือนถัดไปก่อนนะครับ ก็คือเดือนกุมภาเนาะที่กำลังจะลง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะแบ่งเฟสครึ่งหลังก็จะเป็นเฟสความรักทั้งหมดเลยครับ ทั้งคนโสดคนมีคู่นะครับหรือคนที่กำลังคุยหรือสถานะไม่ชัดเจนนะครับ Page of Cups ครับ The Wheel of Fortune นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Seven of Wands นะครับ โอเค โดยรวมต้องบอกว่า เดือนนี้นะครับค่อนข้าง บอกเลยว่าเด่นในเรื่องของการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเหมือนกันเนาะ แล้วก็ เหมือน แก้ปัญเหมือนเรียนรู้เพื่อใช้ในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับ แล้วก็ อืม อยากให้ระวังนิดนึง เพราะว่ามันขึ้นมาเนาะ คือมันอาจจะมีช่วงที่บางที ความกดดันค่อนข้างสูงเนาะเดือนนี้บอกเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนคุณต้อง สู้รบปรบมือกับ เอ่อหลายๆอย่างเหมือนกันที่ คุณจะต้องดูแลครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดี หรือแม้กระทั่งเรื่อง เรื่องของ เอ่อโอกาสที่มันเข้ามาเนาะในกรณีว่าถ้าใครแบบกำลังแข่งขันในเรื่องของการสมัครงานหรืออะไรอยู่เงี้ยครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะก็มีโอกาสที่จะ อืม ถ้าคุณไม่ขี้เกียจนะ อืม เพราะว่า มันเด่นในเรื่องของการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอะครับ เดือนนี้เดือนนี้เด่นจริงๆนะ แต่บางทีมันอาจจะสร้างความกดดันให้กับตัวเองนะครับ โดขอขอว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำเต็มที่สุดแล้ว เราเราอ่านมา เราเราเตรียมตัวมาดีอะไรเงี้ยครับ เราก็ถามเราเราต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อนนะว่าเออเราเราเต็มที่กับมันแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ ไม่ยังรู้สึกว่าไม่เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่นะครับเดือนนี้นะครับ แล้วอะไรจะเกิดให้มันเกิดครับ แค่นั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันมีความกดดันเกิดขึ้นเนาะในในในจิตใจเลยแหละ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคุณเหมือนคุณรอคอย แล้วก็เหมือนรอคอยโอกาส รอคอยอะไรหลายๆอย่าง หรือบางทีมันก็ต้องมีในเรื่องของการแข่งขันเข้ามาด้วยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าคุณจะสามารถจัดการได้ไหม ก็เชื่อว่าจัดการได้ครับ เพราะว่ามันมีอืม มันมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น หรือคุณกำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงอยู่ จริงๆ ถ้าโดแนะนำโดคงแนะนำว่าอยากให้วิ่งเข้าหาโอกาสมากกว่า ถ้าโอกาสมันมาแล้วเราก็ต้องคว้าไว้นะครับ พูดตรงๆเนาะ อุปสรรคบางทีบางทีมันมีในเรื่องของการเงินด้วยนะ อืม อันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า จะทำยังไง ที่จะ อืม ดูแลในเรื่องของการเงินของคุณได้นะครับ แล้วก็มันมีในเรื่องของพูดตรงๆว่าเดือนนี้มันมีสภาพสภาวะจิตใจที่บางที อยากให้เคลียร์พลังงานของคุณให้ค่อนข้าง บางคนเนี่ยอาจจะต้องพบจิตแพทย์เนาะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเกณฑ์แบบนี้ก็แปลว่าในอีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ดาวหรือเพิ่งเสียอกเสียใจกับอะไรบางอย่างมา อันนี้ก็ต้อง อยากเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอให้สู้ๆกันนะครับอืมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการงานของคุณเป็นยังไงนะครับ เป็นเรื่องแห่งการฝ่าฟันอุปสรรคจริงๆครับเดือนนี้อืม Four of Swords อืม Nine of Wands นะครับเนี่ยครับมันเหมือนคุณต้องสู้รบปรบมือค่อนข้างเยอะเลย The World ครับแต่ถามว่า อย่าเพิ่งท้อไปก่อนละกัน Two of Cups นะครับ The Star อืม เอาจริงๆในเรื่องของการงานอะ Nine of Pentacles เอ่อ ต้องบอกแบบนี้ครับ คือมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะเพิ่งผิดหวังจากบางทีคุณอาจจะสมัครงานที่หนึ่งไม่ได้อะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องร่อนเรซูเม่ให้มันเยอะหน่อยสำหรับคนที่กำลังมีแผนในเรื่องของการเปลี่ยนงานเนาะอืมแต่ในกรณีว่าถ้าคนที่ทำฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยครับ มันมีความรู้สึกว่า เอ่ออุปสรรคหรือปัญหาจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วงานพุ่งชนคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงเดือนนี้ แล้วเหมือนคุณต้อง อย่าเอ่อใช้ประสบการณ์หรือใช้ความสามารถของคุณให้เต็มที่นะครับ หรือบางทีเราเราต้องมองปัญหาให้ขาดอะครับว่าเอองานนี้ฉันต้องจัดการแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นงานที่เหมือน บางคนทำงานเกี่ยวกับต้องใช้หน้าตาด้วยนะ ต้องใช้สื่อเป็นพวกออนไลน์พวกอะไรอย่างเงี้ยพวก marketing อะไรเงี้ยค่อนข้างขึ้นเหมือนกันนะครับบอกเลยแล้วมันเหมือนแบบคู่ partner คู่หุ้นส่วนก็จริงๆอะค่อนข้างช่วยเหลือหรือ support คุณด้วยนะครับอืม แต่โดยรวมแล้วถามว่าเดือนนี้มันอาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างในบางอย่างนะครับแต่ถามว่าโดยรวมแล้วเนี่ย คุณสามารถจัดการได้อยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ คุณไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เหลิงอะอืม <laughs> นะครับเพราะว่ามันเด่นในเรื่องของการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอย่าพยายามไปน้ำเต็มแก้วนะครับเดือนนี้บอกเลยนะครับค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวนะครับ การเงินของชาววันพฤหัส The Moon ครับอืมมันมีเรื่องการเงินเข้ามาด้วยจริงๆ Nine of Cups ครับ The Magician นะครับ Nine of Cups ครับเอ้ย King of Cups นะครับ อ่า Three of Pentacles นะครับ Six of Wands อ่ามันมีในเรื่องของการเดินทางหรือบางทีคุณมีแผนในเรื่องของการเสียตังค์เพื่อเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับหรือบางทีอยากให้ระวังนิดนึงในเรื่องของการเสียตังค์ไปโดยที่ตัวเองไม่คิด เพราะเหมือนมันใช้เงินมือเติบนะเอาจริงๆแล้วบางทีมันมีในเรื่องของคนบางคนอ่ะเขาอาจจะหยิบยืมตังค์คุณอันนี้อยากให้ระวังนิดนึงนะครับ แล้วมันเหมือนคุณอยากจะลงทุนเพื่อเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจริงๆนะเนี่ยเดือนเนี้ยอืม บางคนอาจจะเรียนต่อหรืออะไรเงี้ยครับ take course ระยะสั้นหรืออะไรเงี้ยครับอยากให้ save ตังค์ตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่ง อืม เพราะมีเกณฑ์ว่าจะเสียตังค์กับตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการเดินทางซะส่วนใหญ่นะอืม เพราะฉะนั้นมันก็จะ มันไม่คล่องซะทีเดียวนะบางทีอาจจะติดขัดได้เลยนะครับอาจจะต้อง save ตังค์ไว้สักนิดนึงนะครับเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ ปัญหาและอุปสรรคนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดือนนี้หรือแนวทางแก้ไขอารมณ์เลยครับ คือขึ้นตั้งแต่แรกแล้วว่าว่าบางทีคุณก็มีความรู้สึกคุณเบื่อหน่ายกับจุดเดิมที่อยู่นะบางคนคิดจะเปลี่ยนงานเลยด้วยซ้ำนะครับอืมการใช้เงินจริงๆด้วยนะครับบางที อาจจะมีในเรื่องของบุตรบริวารเนาะสำหรับคนบางคนที่บางทีอาจจะมีในเรื่องของ คนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาในเรื่องของการเงินด้วยนะครับที่บางทีอาจจะมา ขอหยิบยืมหรือขอแบบถ้าเราเสียให้กับคนที่สำคัญกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็เราก็ถือว่าบางอย่างเราก็โอเคไงแต่เนี่ยครับแต่ในกรณีว่าถ้าเขามาหยิบยืมตังค์เนี่ยมันก็ไปแล้วไปรับได้เลยเหมือนกันนะครับอยากให้ระวังนิดหนึ่งนะครับ อืม อืมไพ่เลยเนี่ยขึ้นมาว่าเรื่องการเงินทั้งนั้นเลยอะอาจจะอยากให้คุณ save ตังค์ก็ได้นะในช่วงเดือนนี้ครับอืม แล้วมันมีในเรื่องของสุขภาพก็อาจจะเป็นในเรื่องของการอยู่การกินเสียส่วนใหญ่ด้วยล่ะครับเพราะว่าบางทีมันเหมือนกับว่า คุณ โอ้เสียไปกับของกินได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของการการใช้ตังค์นะอืม แล้วก็บางทีเอ่อต้องบอกตรงๆครับว่าบางทีมันเสียในเรื่องกับสุขภาพของคนในครอบครัวหรือตัวเองด้วยก็ได้นะครับอืมอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ ขับรถขับราอะไรระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเนาะโดก็ต้องพูดนะครับ ขึ้นมาแต่ตั้งแต่ในเรื่องของงานละอืม ต่อไปนะครับเป็น ความรัก <laughs> โดจะพยายามไปช้าๆนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะ มันก็จะมีว่าเอ่ออย่างเมื่อกี้ <laughs> ต้องขอโทษชาววันพุธด้วยนะ ว่าลืมไพ่ Oracle ไปเพราะว่าไพ่ Oracle ก็จะมีไว้สำหรับแนะนำเนาะ นะครับ สำหรับความรักของชาววันพฤหัสนะครับ คือวันนี้ถ้าเป็นไปได้กะจะทำให้ครบแต่ดูจากเวลาแล้วเนี่ยอาจจะทำได้ถึงประมาณวันวันศุกร์ อืมแล้วเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็จะพยายามไม่รีบครับ ขอโทษทีโอเคครับมาละอืม อืม ความรักของชาววันพฤหัสนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ขึ้นมา Ace of Pentacles นะครับ ขออนุญาตเปิด หก ใบเนาะ เพราะว่าเราดูพื้นไปแล้วนะครับ จะได้ไม่ ขออนุญาตรวบนะครับ The Tower อืม อ่า Four of Pentacles อืม ขึ้นมา สอง ใบเลยครับ The Sun กับ Six of Cups King of Pentacles อ่า ต้องบอกแบบนี้ครับ อย่างแรกเนาะ อืม คนโสดสนิท ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คุณโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะ เพราะก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะเพิ่งเลิกลากับใครมากระทันหันด้วยนะ อืม ต้องบอกตรงๆเลยครับ เพราะว่า มันเหมือนกับว่า คุณค่อนข้าง ทำงานทำเงินน่ะ อืม เพราะแล้วบางทีมันมีในเรื่องของ คุณ คิดถึงเรื่องเก่าๆ อดีตเก่าๆ อะไรอย่างนี้มาด้วยนะ อืม มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่า อารมณ์คุณไม่ได้อะครับ ในเรื่องของความรักนะ อืม ในช่วงนี้นะครับ แล้วคนที่เข้ามาบางทีอาจจะมีนิสัยที่บางทีเคมีบางอย่างที่มันไม่เข้ากันนะครับ แล้วมันมีในเรื่องของคนเก่าๆด้วย แต่มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะจับสังเกตเขาอยู่ อะไรเงี้ยครับ อาจจะไม่ได้ตกลงปรงใจในซะทีเดียวอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเหมือนเพิ่งทะเลาะกันมาหมาดๆ เพิ่งมีกรณีกันไปหมาดๆเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วอยู่ๆเขาก็กลับเข้ามาอะไรเงี้ยครับในชีวิต คือไพ่เกิดเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะ อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับ ว่าก็คือในกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ อืม เพิ่งมีปัญหากับเขาไปหรือ เขามีปัญหากับคุณไปนะ อืม มันก็มีการกลับมาขอคืนดีแหละครับ แต่ว่ามันจะมีฝั่งหนึ่งอะที่ แอบน้อยใจหรือเสียใจที่ตัดสินใจไปแล้ว แล้วกลับมาพูดคุยกันทีหลังอะไรเงี้ยครับ คน โสดที่มีคนคุยบ้าง โสดที่มีคนคุยเนี่ย อืม เหมือนคุณจะได้เห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และบางทีคุณอาจจะมี ช้อยส์ เพิ่มด้วยนะครับ เดือนนี้บอกเลย แต่ถามว่าคุณ คุณก็เลยนิ่งๆไปก่อน เหมือนคุณอยากดูพฤติกรรมก่อนว่า คนไหนที่ เข้ามาแล้ว เป็นอนาคตให้คุณได้ค่อนข้าง ดี อืม คุณอาจจะดูอยู่อะครับ เหมือน ดูอยู่ว่า เอ๊ะ จะ จะ จะไปทางไหนดี หรือถ้ารู้สึกว่านิ่งเกินไป อาจจะกลับมาดูแลตัวเองดีไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณ คุณคิดได้ขนาดนี้เลยนะ อืม แล้วบางทีอ่ะ เขาอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ หรือบางทีเขาอาจจะ มีพันธะ หรืออะไรบางอย่างที่เขาต้องไปดูแลด้วยอะครับ สำหรับคนที่คุยคุยกันอยู่นะ อืม คนมีคู่บอกเลยว่าบางทีมันมีในเรื่องของความหึงหวงกันนะครับ อืม ถ้าคนมีแฟนเลยนะ คนมีแฟนคนแต่งงานแล้วนะครับ บางทีอาจจะมีในเรื่องของการหึงหวง การไปโฟกัสเรื่องบุตรเรื่องลูกมากเกินไปจนบางทีอ่ะ อืม passion มันลด แล้วมันก็มีการง้อกันก็จริงอ่ะ แต่มันมีความรู้สึกว่า มันง้อแบบ อืม แต่อีกฝั่งหนึ่งมันก็ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่า take action กลับมา อืม ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยเนาะ ในความสัมพันธ์บางที เหมือนคุณอยากจะพักความสัมพันธ์ไว้ก่อนเลยอะครับ สำหรับคนที่มีคู่นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ อืม ให้ Oracle แนะนำอะไรนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสเนาะ โดยจะพยายามเปิดให้ครอบที่สุดนะครับ เพราะบางทีมันจะมีในเรื่องของการงานด้วยในบางเรื่องนะครับ เพราะว่า มันจะมีแทรกเข้ามาเนาะ อืม ถ้าเปิดแล้วบางทีอ่านเจออะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะมีแทรกเข้ามาบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยไพ่น่าจะเน้นในเรื่องของความรัก แต่ถามว่าถ้าถามว่าอ่านทั้งหมดได้ไหม จริงๆอ่านได้ครับ แต่ว่า เมนของคนที่คิดหน้าไพ่ตัวเนี้ยครับ เขาเน้นในเรื่องของความรักไง อืม ไพ่แนะนำอะไร Let love your bacon อืม Empowerment ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ <laughs> สองสามวันแล้วอะ Empowerment อะ อ่า Ideal Ideal course of action อืม โอเค อย่างแรกเนาะ อ่ะ ใบแรกก่อน ที่เรารู้สึกคือด้วยความที่ว่าบางคนนะครับ มันมีในเรื่องของพลังงานเก่าๆ หรือคนเก่าๆ อะไรกลับเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกตรงๆว่า อืม ถ้าคุณเลือกแล้วก็ขอให้ไปสักทางหนึ่งอะครับ รับทางไหนได้ก็ไปทางนั้นนะครับ หรือบางทีคุณอาจจะต้องเคลียร์กับคนเก่าๆ พลังงานเก่าๆ ให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ คุณถึงจะไปได้ ไปจากกันได้อะครับ แล้ว มีความรู้สึกว่า คุณไม่หยุดในความเป็นตัวเอง แต่บางทีการเป็นตัวเองมันก็ดีครับ แต่ในบางครั้งมันมีในเรื่องของอีโก้เข้ามาด้วย อืม ก็อยากจะให้ลดตรงนี้เหมือนกันนะ หรือบางที ถ้าเกิดว่า คนโสดเนาะ ในบางทีถ้าเกิดว่า เหมือน ถ้าคุณไม่ปิดโอกาสตัวเองจนเกินไป คุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณไม่เอาเรื่องอดีตที่แบบบางทีคุณอาจจะ เพิ่งมีกรณีกับใครไปอะไรเงี้ยครับ อืม ถ้า ถ้าก็ลองดูแล้วกันว่ามันให้อภัยกันได้มากน้อยแค่ไหน ถ้ามันไม่ได้รุนแรงเกินไป แต่ถ้าทำร้ายร่างกายกัน อันนี้ก็ไม่ควรกลับไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆ จงเป็นตัวเองแบบที่สวยงามอะครับอืม หรือบางทีอาจจะมองใน ถ้าสามารถเป็นเพื่อนกันได้นะก็มองในแง่ดีของกันและกันแค่นั้นเลยครับ empowerment ครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนเนี้ย ทุกปัญหาทุกอุปสรรคอะครับคุณผ่านมาหมดคุณผ่านมันมาหมดแล้ว ต้องบอกแบบนี้เลยครับคุณผ่านมันหมดแล้วไม่ว่าจะ ถ้าสังเกตหน้าไพ่เนาะ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไง คุณก็จะยัง คงความเป็นตัวเอง มีความสวยงามมีความสง่างามในตัวเอง ซึ่งถามว่า ก็ดีนะครับ แต่ในกรณีว่า ในกรณีว่าถ้าคุณมีคู่ ก็ต้องบอกว่า บางทีมันเหมือนกับ คุณจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งบางทีมันก็ไม่ใช่นะครับมันเหมือนมันต้องปรับเข้าหากันนะครับ อืม เหมือน อะไรที่เคยทำผิดต่อกันก็อย่าทำซ้ำ อืม แต่ในกรณีคนโสดอะกลับเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าบางทีอะคุณอาจอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตคุณคุณตั้งสเปคไว้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เหมือนกันนะอืม ซึ่งถามว่าดีไหมดีครับเพราะว่าบางทีอะมันมีทั้งคนใหม่ๆก็มาคนเก่าๆก็มาแล้วคุณเคยเห็นคุณเรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณแล้วอะครับ แล้วเนี่ยครับดูคนให้ดูที่การกระทำครับง่ายๆเลย simple ที่สุด ในเรื่องของความรักอืม ก็โดยรวมนะ เป็นประมาณนี้แล้วถ้ามีในเรื่องของการงานหรือการเงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างแรกเนาะ อืม แค่อยากให้คุณดูว่าใช้กับลงทุนกับอะไรแล้วคุ้มค่าที่สุด เท่านั้นเลยครับขอบคุณนะครับชาววันพฤหัสครับขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ เจอความรักที่ดีนะครับแล้วก็มีความสุขในเรื่องของความรักเนาะเพราะว่าความความพลังความรักขึ้นมาค่อนข้าง ก็ก็หนักอยู่นะเราก็เข้าใจกันอยู่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ